สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ คู่มวยก่อนชกในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์คู่มวยรายการใหญ่ศึกใหญ่ใน one Fight Night 26 ซึ่งจะชกกันในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือคู่ของนักรบแฟร์เท็กซ์ จอมบูเลือดเดือดจากสุรินทร์กับก้องธรณี ส.สมหมายจากเพชรบูรณ์ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เดิมทีนั้นนักรบจะชกกับ ดิเอโก ปาเอส นักชกจากอเมริกาโคลัมเบีย ได้ถอนตัวจากการแข่งขันไปนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ กันนะครับไปดูประวัติและสถิติการชกของทั้งคู่ก่อนครับ ก้องธรณี ส.สมหมายสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ประเทศไทยอายุ ยี่สิบแปด ปีมาดูสถิติการชก หก ไฟต์ล่าสุดในวัน ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก ทาอิกิ นาอิโตะในวันลุมพินี สามสิบเจ็ด ชนะน็อกเอาท์ยก สาม พาซาอามินปัววันลุมพินี สี่สิบสาม ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก ซาลีฟ มาซอริเอฟในวันลุมพินี สี่สิบแปด ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีในวันลุมพินี ห้าสิบแปด แพ้คะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าวันลุมพินี หกสิบแปด แต่ครั้งล่าสุดนะครับชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยกทาเกียคาริลอฟในวัน หนึ่งหกเก้า มาดูทางด้านนักรบแฟร์เท็กซ์ สูง ห้าฟุตแปดนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับอายุ ยี่สิบหก ปี มาดูสถิติการชก หก ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับในวัน แพ้น็อกเอาท์ยก สอง นาบิลอานานในวันลุมพินี สามสิบสอง ชนะ เค โอ ยก สาม เด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค ในวันลุมพินี สี่สิบเอ็ด ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนในวันลุมพินี สี่สิบเก้า ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยกเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมวันลุมพินี ห้าสิบแปด ชนะน็อกเอาท์ยก หนึ่ง ทาเกียคาริลอฟ วันลุมพินี หกสิบเจ็ด และครั้งล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนเอกฉันท์ในการชกกัน สาม ยก เด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค ใน one Fight Night ยี่สิบสี่ เมื่อมาดูสถิติการชกใน หก ไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ก็แพ้มาแค่ครั้งเดียวนะครับโดยทางนักรบก็แพ้น็อกให้กับ นาบิลอานานนะครับมวยสูงยาวนะครับส่วนทางด้านของก้องธรณี ส.สมหมายนะครับก็แพ้คะแนนให้ กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซึ่งเป็นแชมป์โลก สองเส้นสองกติกาสองรุ่นนะครับ ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับหัวข้อที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับก็มีห้าหัวข้อเช่นเคยนะครับ แต่ละหัวข้อก็คะแนนเต็มยี่สิบนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับ สองความอึดของคางสามความอึดของลำตัว หน้าท้อง สี่ รูปร่างช่วงชกห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับนักมวยทั้งคู่นะครับก็กดนับน็อก คู่ต่อสู้มา ด้วยกันทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะ นักรบนะครับ ใช้ศอกนะครับน็อกทาเกียคาริรอบมาในยกแรกนะครับ
โดยรวมแล้วผมให้ ทางก้องธรณีนะครับเหลื่อมอยู่นิดๆให้สิบเก้าคะแนนนะครับให้ทาง นักรบสิบแปดคะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับความอึดของคางความอึดของคางนะครับก็สำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมถ้าคางเปราะคางบางคางกระจกนะครับถ้าโดนหมัดศอกของคู่ต่อสู้ไม่หนักมากนะครับก็มีสิทธิ์ ร่วงนะครับมีสิทธิ์นับน็อกได้นะครับท่านผู้ชม ทางนักรบก็โดนนาบิลอานานน็อกมานะครับในไฟต์แรกที่มาชกวันนะครับ ในไฟต์นั้นอาจจะการเตรียมตัวไม่ค่อยดีนะครับการฟิตซ้อมอาจจะไม่ดีเท่าทุกวันนี้นะครับทางด้านก้องธรณีก็เคย โดนอาวุธคู่ต่อสู้โดนนับแปดไปนะครับแต่ก็อาการไม่เยอะนะครับ
แต่ก็ลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่เคยแพ้น็อกนะครับในหกไฟต์ล่าสุดของก้องธรณี ส.สมหมายนะครับ ผมให้ทางก้องธรณีเหลื่อมอยู่เล็กน้อยนะครับความอึดของคางนะครับ ให้สิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางนักรบสิบแปดคะแนนมาดูหัวข้อที่สามความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ ทั้งคู่ก็ต่อยมวยมาอย่างโชคโชนนะครับ ก็ถือว่าหน้าท้องก็ดีเยี่ยมเหมือนกันนะครับผมให้ สิบเก้าคะแนนเท่ากันนะครับในความอึดของหน้าท้องลำตัวนะครับ มาดูหัวข้อที่สี่นะครับรูปร่างช่วงชกนะครับ ก็มีความสูงต่างกันนะครับ ในส่วนสูงของนักรบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ในส่วนของก้องธรณี ส.สมหมายนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรห่างกันห้าเซนนะครับในด้านความสูงนะครับผมให้ทางก้องธรณีสิบเจ็ดคะแนนนะครับผมให้ทางนักรบ สิบแปดคะแนนนะครับ ห่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับในหัวข้อที่สี่นะครับมาดูในหัวข้อที่ห้าจังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ โดยรวมนะครับที่ผมดูมานะครับในหกไฟต์ล่าสุดนะครับ ของการชกของทั้งคู่นะครับโดยรวมนะครับจังหวะฝีมือ ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับสูสีกันมากนะครับท่านผู้ชมในการออกอาวุธก็เหมือนกันนะครับ แต่ความหนักจะอยู่ที่ก้องธรณีนะครับโดยรวมผมให้ก้องธรณีนะครับให้สิบเก้าคะแนนนะครับให้ทางนักรบสิบแปดคะแนนนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้งห้าหัวข้อนะครับ ทางก้องธรณีนะครับรวมคะแนนได้เก้าสิบสามคะแนนนะครับทางนักรบแฟร์เท็กซ์ ได้เก้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับถือว่าห่างกันแค่สองคะแนนนะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ขาดนะครับ ทางก้องธรณีก็จะดีกว่านะครับในการ ออกอาวุธนะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับความอึดของคางนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ก็เลยรวมคะแนนแล้วนะครับได้เก้าสิบสามคะแนนนะครับ
มวยทั้งสองท่านนะครับ ถือว่าเป็นนักมวยแถวหน้านะครับของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับน่าจะต่อยกันได้สนุกดุเดือดนะครับ ทั้งคู่คงจะสาดอาวุธหนักๆใส่กันอย่างดุเดือดขึ้นอยู่กับจังหวะบนเวทีด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับมีความคิดอย่างไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมว่า จะมีความเห็นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่านะครับแฟนมวยบางท่านนะครับอาจจะความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แม้แต่กรรมการนะครับเมื่อชกเสร็จนะครับ มวยทั้งคู่ชกได้สูสีกันนะครับความเห็นยังต่างกันเลยนะครับให้คะแนนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เชื่อว่านะครับท่านผู้ชมแฟนมวยนะครับ ความคิดเห็นน่าจะแตกต่างกันออกไปนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะครับ สำหรับการชกมวยทั้งคู่นะครับผมให้ทางก้องธรณีนะครับเหลื่อมอยู่เล็กน้อยนะครับน่าจะชนะ นักรบแฟร์เท็กซ์ไปในที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมว่าอย่างไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับก็ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับถ้าชอบก็ช่วย กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ